คะ ทีนี้ คือช่วงวันสองวันที่ผ่านมาต้องยอมรับนะคะว่ามันมีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากกับคลิปที่คนมองว่านายกเศรษฐาขว้างปากกา
สูงเกินไป
ดูคลิปก่อนดีกว่าก่อนจะฟังคุณเศรษฐาอธิบายดูกันเต็มๆ
เราก็สามารถที่จะมาใช้รถ พลังงานทดแทนพลังงาน คันละแสนกว่าบาทผมว่ามันสูงเกินไปสำหรับพวกเรานะเราก็สามารถที่จะมาใช้รถพลังงานทดแทนพลังงานสะอาดได้นะตัวพวกวินเราเองเนี่ยก็อยู่ทุกซอกทุกซอยมันเพราะราคามันคันละแสนกว่าบาทผมว่ามันสูงเกินไปสำหรับพวกเรานะเราก็สามารถที่จะมาใช้รถพลังงานทดแทนพลังงานสะอาดได้นะครับช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือภาครัฐในการสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตาได้นะครับสิ่งเหล่านี้ก็อยากจะให้ทางภาครัฐนำเสนอนะครับ
ตุลบอกก่อนว่ามันเป็นการวางปากกาหรือโยนปากกาแล้วแต่คนจะใช้คำหรือจะมองนะมันครั้งเดียวนะแต่ว่าที่เอาให้ดูสองรอบเพราะว่ามันเป็นมุมจากคนละมุมกันมันจะเห็นสิ่งที่แตกต่างกันออกไป
พลังงานทดแทนพลังงานสะอาดได้นะครับช่วยเหลือสังคมเพราะราคามัน คันละแสนกว่าบาทผมว่ามันสูงเกินไปสำหรับพวกเรานะเราก็สามารถที่จะมาใช้รถ
มุมแรกนะคะมาจากทางไทยรัฐเขาถ่ายมุมด้านข้างไว้จะเห็นลักษณะ ไม่รู้อะท่านผู้ชมเรียกว่าอะไรคะ
พลังงานทดแทนพลังงานสะอาดได้นะครับมัน
โยนไหม เพราะ
อันนี้ของไทยรัฐ
นี่มุมนี้
พวกเรานะเราก็สามารถที่จะมาใช้รถพลังงานทดแทนพลังงานสะอาด
นี่ แต่ไม่มีเสียงเพราะว่ามันอยู่ไกลไม่ได้ยินเสียงนะคะ
ครับ
ได้นะตัวพวกวินเราเองเนี่ย
ส่วนอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมหน้าตรงอันนี้ทีมข่าวการเมืองช่อง3 เราถ่ายเอาไว้
ก็อยู่ทุกซอกทุกซอย เพราะราคามัน
จะไม่ได้เห็นหรอกว่าโยนหรือไม่โยนแต่ว่า
คันละแสนกว่าบาทผมว่ามันสูงเกินไปสำหรับพวกเรานะเราก็สามารถที่จะมาใช้รถ
เห็นแววตาได้ อันนี้เสียง นี่
พลังงานทดแทนเพราะราคามัน
ส่งสายตาให้ทีมงานน่ะว่าปากกามันหมึกหมด
คันละแสนกว่าบาทผมว่ามันสูงเกินไปสำหรับพวกเรานะเราก็สามารถที่จะมาใช้รถพลังงานทดแทนพลังงานสะอาดได้นะครับช่วยเหลือ
เนี่ย นี่ จังหวะนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากวันนี้คุณเศรษฐา
สอดส่องดูแล
ผมไม่ได้ไม่พอใจ
สิ่งเหล่านี้
จังหวะนั้น
ภาครัฐนำเสนอ
เมื่อวันเสาร์ในภาพเนี่ยเป็นการรับฟังปัญหาของพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์
คันละแสนกว่าบาทผมว่ามันสูงเกินไปสำหรับพวกเรานะเราก็สามารถที่จะมาใช้รถ
คุณเศรษฐาบอกจังหวะนั้นวินมอเตอร์ไซค์เสนอความเห็นเสนอปัญหาหลายประเด็นผมก็ต้องรีบจดเพราะกลัวว่าจะตอบเขาไม่ได้
พลังงานทดแทนพลังงานสะอาดได้นะครับช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือภาครัฐ
ทั้งหมดเป็นเรื่องของการทำงานพอปากกาหมึกหมดผมก็บอกทีมงานว่าหมึกหมดผมยืนยันไม่ได้ขว้าง แต่ปล่อยปากกาลงบนโต๊ะเฉยๆแต่คือนักข่าวถามว่าคนจับตาคนจับผิดคุณเศรษฐาก็แก้คำนักข่าวด้วยนะอย่าไปเรียกอย่างนั้นเลย ก็เราก็เป็นบุคคลสาธารณะหลังจากนี้ผมจะระมัดระวังมากขึ้นภาพที่ออกไปผมยืนยันว่าไม่ได้เป็นการสะท้อนความรู้สึกของผมอย่างที่คนมองว่าผม รู้สึกหงุดหงิดเวียงหรือว่าเป็นคนขี้โมโหอารมณ์ร้อนหรือเปล่ามันไม่ได้สะท้อนว่าผมรู้สึกอย่างนั้นผมแค่บอกทีมงานเฉยๆว่ามันหมึกหมดแต่ยอมรับว่าคนที่เห็นน่ะอาจจะเข้าใจผิดฉะนั้นหลังจากนี้ผมก็ต้องปรับปรุงตัวและผมกราบขอโทษ
ก็อย่าใช้คำว่าจับผิดเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าภาพที่ออกไปแล้วมันอาจจะ บ่งบอกถึงความไม่พอใจเนี่ยนะครับก็ขอโทษด้วยแต่ว่าไม่ได้ไม่พอใจอะไรเลยเพียงแต่ว่า วินมอเตอร์ไซค์อ่ะเขามีประเด็นหลายประเด็นเหลือเกินใช่ไหมครับผมก็ต้องรีบจดเพราะเดี๋ยวตอบคำถามเขาไม่ได้ มันเป็นเรื่องการทำงานเขียนไปหมึกมันหมดผมก็บอกว่าหมึกหมดก็ผมไม่ได้ขว้างผมก็วางลงผมก็ปล่อยลงบนโต๊ะเฉยๆ นะครับก็เข้าใจว่าเป็นบุคคลสาธารณะการทำอะไร ต่อไปนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะภาพที่ออกไปถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นการสะท้อน ความรู้สึกของเราเองแต่ว่าคนที่ดูอยู่ก็อาจจะเข้าใจผิดได้ก็กราบขอโทษและจะพยายามระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นครับ
ต้องเตรียมดาวเลยไหนอะ
ต้องเตรียมหลายเรื่องเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วผมก็ไม่ชอบปากกาที่มัน กดข้างๆชอบกดข้างบนมากกว่าเพราะเขียนไม่ได้มันก็หลด นึกออกป่ะครับมันมีตรงที่หนีบอะแล้วกดไปกดมาคงต้องเตรียมหลายเรื่องครับเรื่องกระดาษเรื่องอะไรพวกนี้ด้วย แผ่นรองด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับ
นี่ค่ะหลังจากนี้การเตรียมตัวการปรับปรุงเนี่ยรวมไปถึงการเตรียมปากกาเตรียมกระดาษให้พร้อมด้วยค่ะพี่ไก่